ดูก่อน จับขวดนี้ดูก่อนค่ะ
ร้อน
มันร้อน
อันนี้เป็นสิ่งที่เราไม่ได้ระวังกันเลย
อืม
มันตายค่ะ หนึ่งเอาไว้ใต้เบาะสองเอาไว้บนตะแกรงรถ
แม่น
ตากแดดค่ะ
เอาไว้ในรถก็ไม่ได้ใช่ไหมครับอาจารย์
เอาไว้ในรถก็ไม่ได้ค่ะ มันร้อน
อืมคิดว่ากำชับเรื่องมันเย็นและแห้ง เด็กๆเด็กๆมานี่เลยเร็ว
เข้ามาดูครับเชิญครับเชิญเข้ามาครับขยับเข้ามาครับ
อืมน้องเรียกก่อน
ต่อให้เมล็ดเราซื้อเป็นการนับเมล็ดมานะคะ อันดับแรกเลยถ้าไปซื้อเมล็ดหนูแนะนำเนาะ เราไม่ชอบร้อนเมล็ดก็ไม่ชอบร้อน ซื้อเสร็จปุ๊บใส่ไว้ในถุงเสื้อเราได้ เพราะเราคงไม่ไปยืนตากแดดทั้งวัน แต่ปัญหาคือเกษตรกรเวลาซื้อเสร็จปุ๊บใส่ใต้เบาะ
อืม อืม
โดยเฉพาะรถสมัยนี้แล้วก็ไปจอดจักรยานยนต์ไว้กลางแดด
ตู้อบอย่างดี
มันคือตู้อบค่ะ เหมือนตัวเนี้ยลองจับดูนะคะ
เชื่อ
จะร้อนมาก ซึ่งตัวนี้เมล็ดตายแล้วล่ะ
อืม แล้วไม่ต้องสงสัยว่าทำไมไม่งอก
ทีนี้เมล็ดเนาะ อันนี้คือเมล็ดไม่ดีนะคะ สีมันจะขาว เนี่ยนะคะ ไม่ต้องใช้นะคะ เนี่ยคือเมล็ดไม่ดี มันจะรีบ เมล็ดดีๆสำหรับเมล็ดเมลอน หัว แหลมถ่ายแหลม แล้วมันจะป่องอย่างนี้ค่ะ เราใช้มือกด เนี่ยเราจะสัมผัสได้ อันนี้เมล็ดเล็ก ถ้าเทียบกันระหว่างเมล็ด2ตัวนี้นะคะ เมล็ดนี้ 3 วันงอกโผล่พ้นดิน เมล็ดนี้ใช้เวลาอีกประมาณ 7 วันงอกโผล่พ้นดิน นี่คือสิ่งที่จะทำให้
ไม่เท่ากัน
เมลอนของเราไม่สม่ำเสมอ ดังนั้น 1 ซื้อเมล็ดพันธุ์มา เก็บไว้ที่ร่มเย็นและแห้ง ห้ามแดดห้ามนึ่งเด็ดขาดนะคะ 2 ก่อนปลูกนะคะ ก่อนที่จะแช่เมล็ด เหมือนจะอันใหญ่นะคะ แต่ตัวนี้เม็ดไม่สมบูรณ์นะคะ มันไม่เต่งเห็นไหม มันรีบๆตรงกลาง ตัวนี้ไม่สมบูรณ์
อืม
คัดออกค่ะ เราเอาเฉพาะเต่งๆ